วันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขในการทำงานเป็นอย่างมากจริงๆนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าโครงการที่ผมมารีวิวในวันนี้เนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมมากครับ ขับรถมาเนี่ยประมาณไม่ถึง สิบ นาทีก็มาถึงโครงการ ที่สำคัญก็คือเป็นทำเลที่ผมคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเป็นชาวนนทบุรีแบบผมเนี่ยผมจะพูดคำหนึ่งครับว่าโครงการนี้อยู่ในทำเลหลังกระทรวงสาธารณสุขอ่าย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับหลังคลายล็อกดาวน์มาไม่นานเนี่ยผมได้มีโอกาสมางาน presale ของโครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่น วันนั้นใช้คำว่ามืดฟ้ามัวดินได้เลยครับ คือคนมาเยอะมากนะครับมางาน presale โดยส่วนใหญ่เนี่ยในคอมเมนต์เนี่ยจะเป็นการแท็ก ชวนเพื่อนมาดูกัน มันสามารถบอกได้เลยว่าโครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่นเนี่ยมันโดนใจ มันโดนใจทั้งในแง่ของตัว Product ทำเล ราคาทั้งหมดเนี่ยมันลงตัว มันตอบโจทย์ มันโดนใจคน Peace and Living นะครับ ซึ่งเป็นผู้พัฒนาโครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่นเนี่ย ผ่านมาสักครึ่งปีแล้ว ตอนนี้เริ่มมีคนมาอยู่อาศัยบ้างแล้วนะครับ ก็เลยชวนผมกลับมาดูโครงการกันว่ามีความก้าวหน้ายังไง ส่วนกงส่วนกลางเริ่มสมบูรณ์แล้วนะ บ้านที่เสร็จเริ่มเป็นยังไงบ้าง แล้วก็พาไปดูห้องตัวอย่างกัน โครงการนี้มีดียังไง และน่าสนใจยังไง Cher งามวงศ์วานประชาชื่น ไปดูกันเลยครับ โครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่น ตั้งอยู่ในซอยดวงมณีนะครับ เป็นถนนที่เลียบด้านหลังของกระทรวงสาธารณสุข มีทางเชื่อมเป็นประตูเข้าออกกับกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยถึงสองประตู ซึ่งนอกจากประโยชน์ในการใช้เพื่อเป็นทางลัดลัดเลาะไปทางถนนอื่นได้แล้วเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยคุณสามารถมาใช้พื้นที่กระทรวงในการวิ่งออกกำลังกายได้อย่างสะดวกสบายอีกด้วย ส่วนในแง่ของอาหารการกินเนี่ยโอ้โห เซเว่นอีเลฟเว่นก็เห็นสองจุดแล้ว ยังมี Lotus Express มาซ้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นสามจุด ยังไม่พอร้านค้าร้านอาหารอะไร โอ้โห เต็มไปหมดเลยครับ โซนนี้ นอกจากความอุดมสมบูรณ์แล้ว จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการจราจร จากถนนกรุงเทพนนท์ที่ติดแสนสาหัสในตอนเช้านะครับ พอคุณเลี้ยวเข้ามาตรงซอยสิริชัยเนี่ย เหมือนอีกโลกหนึ่งเลยครับ ผมใช้ซอยสิริชัยเนี่ยเป็นซอยเลี่ยงรถติด เพื่อขับมาผ่านหลังกระทรวงตรงโครงการ Cher นี่แหละ แล้วก็ไปขึ้นทางด่วนตรงด่านงามวงวานเนี่ยผมใช้มาสิบกว่าปีแล้ว ซึ่งข้อดีของทางด่วนงามวงวานเนี่ยก็คือไม่ว่าจะไปทางบางนา ดาวคะนองสุขุมวิทก็ใช้ได้ ไปทางแจ้งวัฒนะรังสิตหรือบางปะอินก็ใช้ได้ไปได้ทั้งสองเส้นทางอย่างสะดวกสบายเลย ซึ่งจาก Cher เนี่ยไปยังทางด่วนเนี่ยขับรถไปผมว่า ห้า นาทีก็ได้ขึ้นทางด่วนแล้วครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ อย่างที่บอกถึงแม้อาหารการกินจะอุดมสมบูรณ์แล้วก็ตาม แต่ถ้าคุณต้องการมากกว่านั้น คุณต้องการห้างใหญ่ๆ Modern Trade The Mall งามวงวานไลฟ์สโตร์เลยครับ คือชาวนนทบุรีเนี่ยเขารู้อยู่แล้ว รู้มาเกือบปีแล้วว่า The Mall งามวงวานโฉมใหม่นี่มันดียังไง แต่คนที่ยังไม่เคยมานะ ผมท้าเลย ถ้าคุณเคยมาเมื่อ สาม ปีที่แล้ว มาวันนี้แล้วคุณมาอีกทีนะ คุณจำไม่ได้เลย มันเหมือนห้างใหม่ คือร้านอาหารเนี่ยแทบจะก๊อปปี้พารากอนมาไว้ที่นี่เลยอะซึ่งจาก Cher ไปงามวงวานเนี่ยก็ขับรถเลาะซอยไปไม่ต้องไปออกถนนใหญ่ ก็ใช้เวลาไม่เกิน สิบ นาทีแน่นอนก็ถึง ทั้งหมดทั้งมวลนี่คือความดีงามของทำเล Cher งามวงวานประชาชื่นที่เนี่ย เราไปดู product กันเลยดีกว่า ตามไปดูเลยครับ เป็นไงบ้างคุณ มาสัมผัสชีวิตชาวนนทบุรีเช้านี้
คือปกติจริงๆอ่ะผมก็มาที่นี่นานๆทีแหละเนาะแต่เพียงแต่ส่วนใหญ่จะมาโดยใช้รถไฟฟ้าแต่คราวนี้ขับรถมาเองเพราะมาแต่เช้าเลยกลัวรถติดแต่จริงๆอ้าวกลายเป็นถึงก่อนเวลานานเลยเพราะว่าอย่างที่คุณบอกจริงๆว่าพอมันเลี้ยวเข้ามาในซอยเนี่ยมันไม่ติดเลยเออแล้วที่เข้ามาเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยก็แปลกใจว่าเฮ้ยถนนมันดูไม่ไม่กว้างมาก
อืม อืม อ่า อ่า อืม
แต่แบบคนอยู่อาศัยเยอะแยะไปหมดเลยทั้งตัวอพาร์ตเมนต์แล้วก็น่าตกใจคืออ่ะก็มีวินมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงกลางซอยซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งผมรู้สึกว่ามุมนี้มันไม่น่าจะมีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ซอยนี้เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่าคือจริงๆเนี่ยมันมีการจัดเป็น
เออ
one way ในบางจุดด้วยนะ เพื่อให้รถมัน flow
ฮะ อ้าวจริงเหรอ
ใช่ใช่ผม
ไม่รู้สึกเลย
คุณไม่ได้สังเกตเออเพราะซอยนี้มันใช้เป็นซอยทางลัดแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนมันมีติดบ้างเป็นคอคอดบ้าง
อืม
เขาก็แก้ปัญหาด้วยการเซตบางจุดให้มันเป็น one way มันจะได้คล่องอ่า
อ๋อนี่มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้รถไม่ติด
ถูกต้อง
อย่างนี้ต้องชมตัวชุมชนหน่อย
ถูกต้องนะครับสิ่งที่ผมชอบของโครงการ
อืม
Cher งามวงวานประชาชื่นก็คือ แบบบ้านไม่ซับซ้อนครับ มีสองแบบ หนึ่ง แบบโมโน สอง แบบดูโอ ง่ายๆ จบจำง่ายๆ โมโน จอดรถได้หนึ่งคัน
อืม
ดูโอ จอดรถได้สองคัน
อืมแต่ขนาดที่ดินก็จะมีแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ
ใช่ใช่ตอนนี้เรามาอยู่กันที่แบบบ้านแบบแรกก่อนคือแบบโมโน
อืม อืม
คือผมเนี่ยระหว่างถ่ายส่วนกลางเนี่ยผมก็ปล่อยให้คุณออมอ่ะมาดูบ้านก่อนนะ คุณมาดูแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
อ่าใช่คือต้องบอกว่าโครงการเนี้ยโดยรวมๆเลยอ่ะเขาออกแบบมาได้มินิมอลมากๆคือหมายถึงว่ามันเหมาะสำหรับคนในยุคใหม่เนี่ยที่แบบว่ามีขนาดครอบครัวที่น้อยลงเขาเลยดัดแปลงเนี่ยพื้นที่จอดรถบางส่วนเนี่ยให้มันกลายเป็นอ่าห้องนั่งเล่นเพิ่มเข้าไป
อืม อ่า
ทำให้มีพื้นที่ใช้สอยที่มากขึ้น
อ่า
เออ และที่สำคัญเนี่ยก็ยังอุตส่าห์แบบมีพื้นที่บางส่วนเนี่ย ทำให้คุณเป็นสวนเล็กๆได้ด้วยเออแต่แน่นอนถ้าเกิดคุณไม่อยากดูแลคุณจะปิดมันไปก็แล้วแต่แต่ผม
ส่วนเล็กๆอ่าใช่ใช่ อืม
ว่ามีเถอะผมว่ามัน
สักนิดสักนิด
เออมันมันช่วยทางใจคุณได้เยอะนะเออ
ชุ่มชื่นชุ่มชื่นแล้วพอเข้ามาในบ้านแล้วรู้สึกไงบ้าง
โครงการเนี่ยเขาทำตรงพื้นที่ห้องนั่งเล่นเพิ่มขึ้นเนี่ยบ้านมันเลยดูกว้างกว่า
ดูกว้างใช่
กว้างกว่าที่พื้นที่ควรจะเป็น
ถูกต้อง
เออทำให้มีห้องนอนเพิ่มขึ้นมาได้ข้างล่างซึ่งทำให้ผู้สูงอายุอาจจะเป็นพ่อแม่เราหรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปข้างบนได้
อื ม สบายเลยอื
โดยสะดวกเออเพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
สบายเลยยังมีพื้นที่เพียงพอที่จะเก็บของได้อีกด้วยอืม
ถูกต้องแต่ทีเด็ดหลังบ้าน
อันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นที่ผมว่ามันต่อยอดกับไอ้ห้องห้องนอนเล็กเมื่อกี้นี้ด้วยคือจริงๆอ่ะส่วนหนึ่งเนี่ยคนสูงอายุเขาจะชอบมองออกไปข้างนอกหน้าต่างข้างนอกด้วยอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้มันมีหน้าต่างที่สามารถมองออกไปข้างนอกได้
โห detail detail อ่า
เออ ใช่ใช่ผมว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันดูไม่เงียบเหงาอืม
อืม
คืออันเนี้ยในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำเป็นห้องครัว
อืม
แต่จริงๆคุณจะทำเป็นสวนหรือทำให้ดูเป็น glass house ที่แบบเดี๋ยวนี้สมัยใหม่สมัยนี้เขาทำกันก็มีเยอะแยะไปซึ่งผมว่ามันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคน
อ่านิยมกัน อ่าอันนี้แล้วแต่
นะครับแต่จุดเด่นตรงนี้จริงๆเนี่ยคือเดี๋ยวนี้ผมจะบอกว่าหลังบ้านเนี่ยของคนสมัยนี้เขาชอบต่อเติมกันอยู่แล้ว
ถูก
คือสมัยก่อนอ่ะเป็นพื้นที่ซักล้างถ้าคนไม่สนใจก็ไม่สนใจมันไปเลย
อ่า
เออแต่จริงๆส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาต่อเติมกันทั้งนั้นแหละเออแต่พอนานๆไปการทำพวกนี้มันจะเกิดปัญหาของการทรุดตัวขึ้นอืม
ต่อเติมทุกคนใช่ ถูกต้องปัญหาใหญ่เลยเออ
อันเนี้ยผมพูดถึงว่าในขนาดว่าคุณเนี่ยไปต่อเติมเสาเข็มเองแล้วด้วยนะ
ถูกต้องถูกต้องใช่
เออแต่ว่าที่โครงการนี้มันจะไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าโครงการนี้เขาวางให้คุณเรียบร้อยแล้ววางรากฐานเดียวกันตั้งแต่หน้าบ้านยันหลังบ้านเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะต่อเติมหรือไม่ก็ตามเนี่ยนะปัญหาเรื่องทรุดตัวของคุณก็จะไม่มี
อืม ใช่เห็นเขาบอกว่าเสาเข็มมันลงไปถึงชั้นอะไรนะคุณบอก
อืม อ๋อชั้นดินแข็งเลยเออเออ
ชั้นดินแข็งเลยประมาณยี่สิบกว่าเมตรอ่ะ
อ่ะยี่สิบกว่าเมตรซึ่งจริงๆอันนี้เป็นเรื่องดีเพราะว่าตรงจุดนี้มันก็ช่วยรับน้ำหนักได้นะครับอืม
อ่า ดีมากครับ ใช่เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องบ้านทรุดจะไม่เกิดแน่นอน
อืมครับ
นะครับเราขึ้นไปชั้นสองกันบ้างนะครับแบบโมโนเนี่ยจะมีชั้นสองจะมีห้องนอนสองห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับอ่ะคุณขึ้นไปรู้สึกไงบ้าง
อืม คือจริงๆอะเตะตาตั้งแต่พื้นและขึ้นไปแล้วลูกปุ๊บมันมี texture มันมีสัมผัสให้ดูเหมือืนเป็นไม้จริงๆผมรู้สึกเลยว่าอ่ะอย่างเงี้ยเป็นของดีแล้วมันเป็นการรวมจุดดีของลามิเนตแล้วก็กระเบื้องยางเข้าด้วยกัน
อ ม โอ้โห
เออผมว่าคนสมัยเนี้ยคุ้นเคยกับลามิเนตอยู่แล้ว
อ่า
เออต้องเจอปัญหาแน่นอน
บวม
บวมหรือไม่ก็คือผ่านไปสักพักเดินแล้วยวบยาบยวบยาบหรือบางทีอ่ะปริขึ้นมา
อืม อ่า ใช่ครับ อืม
แล้วพอเวลาแก้ทีโอ้โห แทบจะรื้อทั้งห้องแต่ตัวนี้มันรวมจุดเด่นสองอย่างเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาโบราณก็จะไม่มี
อืม อืม
แล้วก็ถ้าเกิดสมมติคุณมีปัญหาขึ้นมาคุณก็ลอกมันออกมาแค่นั้นเอง
อ่าทำแก้ทีละแผ่นได้
ใช่ใช่ใช่ไม่จำเป็นต้องแก้ทีแก้ทั้งบ้านเอางี้ดีกว่าไม่ต้องขนาดนั้นอันเนี้ยชอบอืม
อ่า อืม อืมอ่ะแล้วแบบล่ะ layout เป็นไงบ้าง
คือขึ้นไปเนี่ยตอนแรกงงเฮ้ยไหนห้องห้องหลักวะห้องเป็น master bedroom นะอะไรเงี้ย
อ๋อเป็นแบบมี double master bedroom อีกแล้ว
เออเพราะว่า
อ่า
ขนาดมันพอกันเลย เผลอๆเนี่ยห้องลูกเนี่ยอาจจะยิ้มกว่าด้วยซ้ำเหมือนเหมือนเหมือนจะใหญ่กว่านิดนึงด้วย
<laughs> ดูดูสิทธิเท่าเทียมกันเออ
เอออาจจะอาจจะมากกว่าหน่อยนึงด้วย
อ่า
<laughs> เออแต่ห้องพ่อแม่มันจะดีกว่าตรงที่ว่าสามารถเข้าห้องน้ำได้จากในห้องนอนตัวเองเลยเท่านั้นเอง
อ๋อโอเค
ต่างกันแค่นี้เองแต่พื้นที่จริงๆไม่ต่างกันมากนักอืม
โอเค โอเคซึ่งอันนี้ก็คือแบบบ้านแบบโมโนนะครับเดี๋ยวแบบบ้านแบบดูโอเนี่ยมันจะมีอะไรขยายเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู
อืมอืม อาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยอืม
ใช่เราไปดูแบบดูโอกันครับ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่แบบบ้านแบบที่สองก็คือแบบดูโอนะครับก็คือแบบใหญ่ขึ้นมาชั้นที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเห็นว่าก็จะฟังก์ชันจะเหมือนกับกับแบบโมโนแต่ว่า
อืม คล้ายๆคล้ายๆเออ
อ่าแต่ว่าขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้น
เออมันมีความกว้างมากขึ้น
อ่า นะครับส่วนชั้นสองเนี่ยก็จะเพิ่มจากสองห้องนอนเป็นสามห้องนอนแต่ทีนี้จะชัดละจะมี
อืม
Master Bedroom ห้องหนึ่งแล้วก็มีห้องเล็กสองห้อง
อืม
นะครับแล้วก็มีห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง
คือเหมือนเหมาะแบบประมาณว่าลูกเริ่มโตแล้วอ่ะอยากมีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเองก็เหมาะ
อ่าใช่ประมาณนั้นนะครับซึ่งรวมทั้งบ้านเลยแบบดูโอก็คือจะมีสี่ห้องนอน
อืม อืม
สองห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้สองคัน
อืม
อ่า
มันเหมาะกับครอบครัวที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง
ใช่
อีกจุดแตกต่างหนึ่งก็ของของโมโนกับดูโอก็คือเรื่องของขนาดที่ดินคือตัวขนาดที่ดินเนี่ยมันห่างกันแค่ประมาณสองตารางวาเท่านั้นเองเออแต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยต่างกันประมาณสามสิบตารางเมตรเลยนะ
อืม คือได้เพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบตารางเมตร
ใช่ใช่
อ่านี่คือความต่างระหว่างแบบดูโอกับแบบโมโนนะครับแต่สิ่งที่เหมือนกันและยังเหมือนกันและเป็นจุดเด่นที่ผมพูดมาแต่แรกก็คือเรื่องของการใช้อิฐมอญแดงในการก่อสร้างทั้งโครงการ
อืม
อิฐมอญแดงมันดียังไง
เอาเบื้องต้นเลยดีกว่านะก็คือว่าอิฐมอญแดงเนี่ย เมื่อก่อนมันใช้แหละแต่ว่าหลังๆอ่ะ พวก developer ต่างๆอ่ะเปลี่ยนมาใช้เป็นอิฐมวลเบาอิฐมวลเบานะถ้าเข้าใจดีๆนะเพราะว่าอะไรมันสร้างได้ไวกว่าแล้วก็ประหยัดต้นทุนกว่าจริงๆมันไม่ได้ถูกกว่านะแต่มันประหยัดต้นทุนกว่าเพราะว่าใช้ค่าแรงน้อยกว่า
อืม อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าอิฐมวลเบาเนี่ยเป็นมิตรกับ developer มากกว่านั่นเองเออ
อ่าแต่อิฐมอญแดงเป็นมิตรกับผู้อยู่อาศัยยังไง
เวลาคุณอยู่อาศัยจริงๆเนี่ยคุณจะมีการเจาะต่อเติมอะไรนิดๆหน่อยๆซึ่งอันเนี้ยข้อดีของอิฐมอญแดงก็คือ
อืม เจาะง่าย
นอกจาก นอกจากความแข็งแรงทนทานที่มากกว่าแล้วเนี่ยมีการเจาะง่ายมากกว่าด้วยเช่นกันแล้วก็สามารถป้องกันความชื้นได้ดีกว่าด้วย
อ่า
เออแต่มันจะเป็นข้อเสียกับ developer ตรงที่ว่า cost เขาจะเยอะนั่นเองแต่ว่าโครงการนี้เขาให้ก็
อ่า
ใจอะนะต้องพูดตรง
ใช่ คือเดี๋ยวนี้เวลามีโครงการที่บอกว่าสร้างด้วยอิฐมอญแดงเนี่ยคนก็จะสนใจเป็นพิเศษแล้ว
คือตอนนี้เริ่มกลายเป็นจุดขายแทนแล้ว
อ่ากลายเป็นจุดขายของโครงการไปแล้ว
อืม
นะครับครบถ้วนในแง่ Product ทั้งหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวผมจะขอไปคุยกับทางเซลล์นิดนึงแล้วกันมาเจอกันเลยครับ
อืม
ตอนนี้ผมนั่งอยู่กับคุณเบนซ์นะครับซึ่งเป็นเซลล์ของโครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่นนะครับปีที่แล้วผมมาแล้วก็วัน
ครับ
presale ก็คือขายดีมากตอนนี้เริ่มมีคนทยอยโอนเข้ามาอยู่บ้างแล้วนะครับเห็นว่าจะมีเปิดเฟสสองขายอีกเฟสสองที่จะเปิดขายเนี่ยจะเป็นแบบบ้านแบบไหนบ้างครับ
ใช่ครับ เฟสใหม่ที่เราจะเปิดนะครับ ก็จะเป็นแบบ Duo นะครับ วันเปิดตัวโครงการเนี่ยเราได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ซึ่งทำให้โมโนเนี่ยเราเปิดหมดทั้งโครงการไปแล้ว
อ๋อโอเค ราคาตอนนี้เป็นยังไงบ้างแบบดูโอ
ถ้า Duo ตอนนี้ราคาเริ่มอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนแปดหมื่น บาท ราคานี้นี่เรามีพร้อมให้ลูกค้าทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายวันโอน ค่าจดจำนอง ค่าติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟ ค่าส่วนกลางให้จนถึงมิถุนายน หกหกนะครับ
หกหกเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็จะมีติดตั้งแอร์ให้นะครับ
ติดตั้งแอร์อ่ะ
แล้วก็มีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ ที่สำคัญนี่ก็คือทุกหลังนะครับ
โอเค
เราให้หลังคาโรงจอดรถให้เลยครับ
อ๋อไอ้กันศาสตร์ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ครับ
คือดีก่อนที่ติดให้นี่ก็ดีแล้วแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ดีพอมันทำเหมือนกันทุกหลังอ่ะ
ใช่ครับ
มันไม่เหลื่อมล้ำกันเนี่ยพอติดตั้งเหมือนกันมันสวยด้วยมันเหมือนกันทั้งหมด
ถูกต้องครับ
อ่า โอเคอันนี้เยี่ยมมาก สามจุดเก้าแปด ล้านแบบดูโอนะครับแต่ทีนี้แบบโมโนซึ่งเหลือไม่เยอะแล้วเนี่ยเริ่มเท่าไหร่เกินๆก็ได้
ใช่ครับ โมโนตอนนี้เริ่มอยู่ที่ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทครับ
โอเครายละเอียดโปรโมชั่นอะไรก็มาดูเอาเป็นแปลงๆไปแล้วกันผมเข้าใจว่ามันมีน้อยมาก
ใช่ตอนนี้เหลือไม่เยอะ ใช่
แต่เฟสที่สองที่กำลังจะเปิดเนี่ยจะเปิดในช่วงประมาณไหนเอ่ย
คาดว่าน่าจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะครับ
เดือนเมษายนนะ
ก็จะมีโซนใหม่ให้ลูกค้าได้มาเลือก
โอเค
ชมดู
แล้วก็เหมือนเดิมนะรีบมานะครับบทเรียนจากปีที่แล้วเห็นเห็นอยู่แป๊บเดียว หมด นะก็ Developer Peace and Living ทำโครงการนี้มากี่ปีนะ
ก็อยู่มา สามสิบสอง ปีในอสังหาริมทรัพย์ครับ
สาม ใช่ไหมครับสามสิบสองปี ผมเนี่ยมานั่งคุยเรื่องประวัติกับของ Developer เนี่ยยาวนานมากจนอินเหมือนกับว่าพนักงานแต่ละคนก็อยู่กันนานๆมีความรู้สึกเป็นครอบครัว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะถามว่าทำไมอยู่นานบอกว่า Product ขายง่าย
ใช่ครับ
อ่า
คือด้วยตัว Product เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ คนขายมั่นใจแล้วก็ทำเลดีนะครับส่วนราคาเนี่ยเราไม่ได้ขายแพงมากนะครับ
ครับ อืมโอเคจบครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับโครงการ Cher งามวงศ์วานประชาชื่นข้อดีทั้งหลายทั้งมวลผมบอกไปหมดแล้วนะครับเดือนเมษายนนี้อย่าลืมนะครับรีบมาดูโครงการก่อนเดี๋ยวมันจะหมดก่อนที่คุณจะอยากจะซื้อมันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเบนซ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ